มาถึงคิวสองเรือนนี้แล้วนะครับ ทั้งสองเรือนเนี่ยอยู่ใน case size เดียวกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะเลือกยากนิดนึงนะ วันนี้ผมเลยเอาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ก็ทั้งสองเรือนเนี่ยเป็นในตระกูล Bambino ทั้งสองเรือนนะครับ อยู่ในแบรนด์ Orient นะ หน้าตาสีสันต่างๆเนี่ยผมพยายามเลือกให้มันใกล้เคียงกันนะครับ อย่างเรือนขวามือเนี่ยจะเป็นตัวล่าสุดนะครับที่เป็น small second ใน case size สามสิบแปด นะครับ และเรือนซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในรูปแบบ Bambino ที่ case size เล็กที่สุดของทางเขาเนาะ ทางซ้ายมือเนี่ยเปิดตัวมาน่าจะประมาณปีกว่า สอง ปีแล้วล่ะนะครับ ก่อนหน้านี้เยอะละ แต่พอมาปีล่าสุดเนี่ยนะครับ เป็นตัว small second ก็คือขายดีเลยนะครับ โดยเฉพาะในรูปแบบหน้าปัดสีเงินนะครับ ที่ผมหยิบมาเนี่ยนะครับ วันนี้เรามาเทียบกัน สอง เดือนนี้นะครับ เริ่มแรกเลยผมพาไปสรุปสเปคกันก่อน สเปคเนี่ยอย่างที่เราได้ยินกันเนาะ Bambino สามสิบแปด สามสิบแปด จริงๆคือ สามสิบแปดจุดสี่ นะ มันจะมีจุดมานิดนึงนะครับ lug to lug ของเขาอยู่ประมาณ สี่สิบสี่ มิล หูสายใช้เบอร์ ยี่สิบ ความหนานะครับก็อยู่ประมาณ สิบสอง มิล ทั้งสองเรือนสเปคเดียวกันหมดเลย พูดง่ายคือมันใช้ตัวเรือนเดียวกันเลยนะครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันอาจจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ถ้าเริ่มจากตัวรุ่นใหม่ก่อนตัว small second เนี่ยนะครับ จะใช้ caliber เอฟ หกสองสองสอง นะครับ ถ้าเป็น Bambino ตัว สามสิบแปด มิลเนี่ย ที่เปิดตัวก่อนเนี่ยจะใช้ เอฟ หกเจ็ดสองสี่ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของกลไก mechanic ต่างๆเนี่ยก็ผมว่ามันเป็นเครื่องเบอร์เดียวกันนั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดเรามองหน้าปัดเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่ามันก็มีเข็มชั่วโมง เข็มนาที แล้วก็เข็มวินาทีทั้งสองเรือนนะครับ แต่แตกต่างกันเพียงแค่ตัว small second เนี่ยเข็มวินาทีเขาเนี่ยจะเป็นเข็มเล็กๆนะครับ ส่วนตัว Bambino ตัวปกติเนี่ยเข็มของเขาจะเป็นเข็มวินาทีปกติ ซึ่งถ้าเป็นกลไกของนาฬิกาเนี่ยไม่ว่าจะมีเข็มเล็กเข็มใหญ่นะครับ มันมีสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างเดียวก็คือในส่วนของตัวจักรนะครับ ก็อย่างตัว Bambino ตัว small second เนี่ยตัวจักรด้านในเนี่ยก็จะมีจักรพ่วงขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ทำให้การทำงานของตัวเข็มวินาทีเนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งล่างได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ผมคิดว่า เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเป็นเครื่องเดียวกันแหละ สามารถใช้อะไรร่วมกันได้หมดเลยนะครับ เรามาดูหน้าตากันแต่ละเรือนกันก่อน ผมพาไปดูในส่วนของตัว Bambino ตัวปกติก่อนนะครับ เรือนนี้เป็นหนึ่งในเรือนที่ขายรองลงมาจากตัวสีครีมนะ ซึ่งเรือนนี้หน้าปัดของเขาเนี่ยมันจะออกเป็นแนวแบบสีเงินนะ เป็น silver แล้วก็มาพร้อมกับชุบเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ย เป็นสีเงินหมดเลยนะครับ หลักชั่วโมงก็สีเงินหมดเลย ตัวเรือนก็สีเงินหมดเลยนะครับ ตัว buckle ก็สีเงินนะครับ มันก็จะออกแนวแบบเรียบๆนะครับ ใส่สบายๆ แล้วก็ออกแนวแบบค่อนข้างที่จะคลาสสิกตามสไตล์ Bambino เลยอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบแบบเรียบๆ หรือว่าชอบแบบ clean ๆเนี่ย เพื่อนๆจะชอบเรือนนี้ แต่พอมาเป็นในรูปแบบของตัว small second เนี่ย ตัว small second เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาที นะครับ มันจะมีลักษณะเป็นแบบสีเนี่ยมันจะมีเล่นแสงนิดนึงเป็นออกเป็นแบบสีอมม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงนะครับ อย่างที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้กันครบทุกสีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดในคอลเลคชันนี้เนี่ยสีที่ขายดีที่สุดนะ แล้วก็เป็นสีที่ผมชอบที่สุดก็คือเป็นรูปแบบของหน้าปัดสีดำ รองลงมาก็จะเป็นสีเงินสีนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนของตัวเข็มวินาทีตรงเข็มวินาทีในตำแหน่งหกนาฬิกาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นโทนสีเดียวล้อกับตัวชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเลยนะครับ ก็ใครที่ชอบแนวแบบมีความหรูหรานิดนึงนะครับ เราต้องการหน้าปัดแบบ วินเทจนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็มองเป็นตัวเลขโรมันก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของตัวใหม่ที่เป็นตัว small second นะครับ ตัว small second ถ้าแปลเป็นไทยก็จะเป็นแบบพวกแบบเข็มเล็กๆนะครับ ก็นาฬิกาสองเข็มครึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรือนนี้ก็ได้นะครับ ก็ออกแนวแบบ ถ้าเอาสายออกทั้งสองข้างอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีหูสายมาเนี่ย คือมันมันเป็นพกได้เลยนะ แล้วเราก็ติดสายห้อยมานิดนึงก็จะเป็นนาฬิกาพกอย่างนั้นอย่างนั้นเลยนะครับ แต่เนื่องจากนาฬิกาพกเนี่ยกลไกของเขาโดยส่วนใหญ่นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่มันจะเป็นนาฬิกาไขลาน ซึ่งมันพกนะ แต่ถ้าเกิดเป็น auto เนี่ยมันก็ต้องมีลูกเหวี่ยงนะ ถ้าเกิดใครจะดัดแปลงเอาตัว auto เนี่ยไปทำเป็นนาฬิกาพก ก็อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่ามันมันต้องการลูกเหวี่ยง แล้วก็มันต้องการทำให้นาฬิกาเนี่ยมันแกว่งได้ตลอดเวลานะครับ หรือว่ามันเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลามันถึงจะม้วนลานนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูด้านฝาหลังกันบ้าง ด้านฝาหลังถ้าเทียบกันทั้งสองเรือนเนี่ยมันแทบแยกไม่ออกนะครับคำว่า Made in Thailand ก็ยังมีทั้งสองเรือนเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นล็อตหลังๆมาเนี่ยอย่างที่แจ้งไปหลายๆคลิปนะครับ ทางแบรนด์ Orient เนี่ยก็จะย้ายฐานการผลิตนะครับ มาอยู่ในไทยหมดแล้ว ไม่ใช่ว่าขายเฉพาะในไทยผลิตในไทยนะ ก็คือย้ายมาไทยคือขายทั่วโลกเลยนะครับ ก็คิดว่ายังไงก็คิดว่าทางแบรนด์ Orient น่าจะ มองดีแล้วว่าไทยแลนด์เนี่ยหรือว่าประเทศไทยบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็น อะไรบางอย่างที่แบบเออเขามองเห็นคุณค่าเนาะเขาเขาอยากได้บ้านเราเป็นฐานการผลิตอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ผมก็ รู้สึกภูมิใจนิดนึงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโรเตอร์เวียงนะครับ ตัวฝาหลังก็จะมีคำว่าไทยแลนด์นะ ถ้าเกิดสังเกตดีๆนะครับ สวยงามมากๆ และเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ราคาไม่แพง จับต้องได้ใส่ดูดีนะครับ นี่คือตระกูล Bambino ที่ผมว่าทางแบรนด์ของ Orient เนี่ยทำได้ดีเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ เกือบทุกรุ่นเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือ ผมจะใส่เรือน small second ให้เพื่อนดูก่อนนะครับ บนข้อมือประมาณ หกจุดสาม นิ้วนะครับ บน case size ประมาณ สามสิบแปดจุดสี่ นะครับ ก็ไม่มีที่ตินะครับ ใครที่ข้อมือแบบประมาณ หก นิ้วเล็กกว่านี้ยังไงเงี้ย เพื่อนๆใส่สวยแน่นอน หรือว่าคุณสุภาพสตรีใส่อย่างเงี้ยนะครับ ได้หมด จัดว่าเป็นนาฬิกายูนิเซ็กได้เลยนะ ถ้า case size ประมาณเนี้ยนะครับ ก็สวยดีนะ สิ่งหนึ่งที่ Bambino มีเสน่ห์ผมว่าหลักๆเลยก็คือหน้าตากับตัวตัวเรือรวมถึงตัวเม็ดมะยมเนี่ย ผมว่ามันมันมองแวบเดียวมันรู้เลยว่ามันเป็นแบรนด์ Orient Bambino อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะมีคงเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ไว้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็จะมีลักษณะแบบนี้หมดนะครับ กระจกก็ทรงแบบคล้ายๆเป็นสโนรอยรุ่นเก่าๆนะครับ เป็นแบบ Hesalite หรือว่าเป็นแบบพลาสติกที่เราแบบอาจจะเรียกติดปากกันนะครับ ก็ค่อนข้างดูดีดูวินเทจเลยนะครับ ตัวเรือนออกแนวบางๆนะครับ ฝาหลังออกแบบตูดไม่ยื่นเท่าไหร่นะครับ ตัวหูสายออกแนวบางๆนะครับ อันเนี้ยจุดหนึ่งที่ทำให้เรือนนี้มีเสน่ห์นะครับ ต่อมานะครับบนข้อมือของตัว Bambino ตัวเดิมนะครับ ตัวก่อนหน้านี้นะครับ ออกแนว clean ๆเรียบๆเนาะ ดูเพลินดูใส่สบายมากเลยนะครับ ใส่ทุกวันยังได้นะครับ ดูไม่เบื่อเลยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ออกแนวรูปแบบมินิมอลได้เลยนะ หรือจะออกแนวแบบคลาสสิกเก่าๆ timeless ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบนข้อมือนะครับของตัวรุ่นแรกนะครับ หน้า clean นะครับ ก็ราคาเนี่ยจะต่างกันเพียงแค่เล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นตัว small second เนี่ยราคาป้ายเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะ แล้วก็ได้เป็นตัวปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้คือราคาป้ายนะ ยังไม่ได้รวมส่วนลดนะครับ ก็ใครที่สนใจสองเรือนนี้ในว่าสีอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดดูใต้คลิปนะ ผมจะทิ้งลิงก์ Shopee ไว้นะครับ เพื่อนๆกดไปดูราคากันได้ แล้วก็ สั่งซื้อกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ สรุปนะครับ แตกต่างกันเพียงแค่หน้าตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสายตัว เรือน ทุกอย่างตัวเครื่องนะครับ ผมว่ามันเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่แต่ก็มีบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันนิดนึงก็คือ ผมมีความรู้สึกว่าตัวสายเนี่ย ถ้าเป็นในรุ่นของตัว small second เนี่ย สายของเขาเนี่ยจะออกแนวแบบ เงาเงานิดนึง นี่นะครับ มันจะออกเงาเงานิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นของ ตัวดั้งเดิมเนี่ย มันจะมีความด้านๆนิดนึงนะ อันนี้ผมผมคิดเองนะ ไม่รู้ว่ามันมันเป็นเพราะการผลิตในแต่ละล็อตหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะ แต่ผมเอามาเทียบกันที่ผมมีเนี่ย มันมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับ แต่ส่วนลายหนังวัวที่มันปั๊ม รูปแบบหนังจระเข้แบบนี้ บางเรือนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าลักษณะของตัวสายการปั๊มตัว detail ของตัวลายลายหนังอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไม่ไม่ซ้ำกันนะครับ เป็นปกตินะครับ ก็เท่านี้เลยนะครับใครที่ชอบเรือนไหนลองคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะว่าเพื่อนๆชอบอในรูปแบบ Bambino สีไหนกัน แล้วก็ case size ไหนกันนะครับ วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากเรือนนี้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ